สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องวิพอร้านบ้านปัญญานะคะ วันนี้น้องวิพอพาให้ดูกันอีกแล้วค่ะ เป็นโต๊ะหมู่แบบขาตรงนะคะ ปกติเราจะเห็นแต่ขาสิงนะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นขาตรงนะคะ ตรงแบบทื่อๆแบบเรียบๆโมเดิร์นนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวบอกก่อนว่านี่เป็นไม้สักแท้นะคะ ตอนนี้เราทำออกมาสามสีเลยนะคะคุณผู้ชม อันนี้สีไม้สัก อันนี้เป็นสีแบบโทนสีอ่อนแบบสีบีดนะคะ สวยงามมากเลยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวไปดูด้านริมนี้นะคะ อันนี้เป็นสีเสี้ยนขาวนะคะคุณผู้ชม นี่ก็จะขูดเสี้ยนก็จะทำยากนิดนึงนะคะ แต่ว่าสวยมากเลยนะคะคุณผู้ชมอยากให้มาเห็นของจริงที่ร้านบ้านปัญญาเลยนะคะ เดี๋ยวอธิบายก่อน อันนี้เป็นสามชุดที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นแบบหมู่เก้าหน้าเก้านะคะคำว่าหมู่เก้าก็คือมีลูกหมูเนี่ยตั้งอยู่บนฐานทั้งหมดเนี่ยเก้าตัวนะคะ หน้าเก้าก็คือความหมายของตรงนี้นะคะ เป็นไม้แผ่นเดียวไม้สักแผ่นเดียวที่ไปแบบว่าเก้านิ้วนะคะ เดี๋ยวอธิบายนิดนึงหมู่เก้าหน้าเก้าตัวนี้ฐานนะคะ ฐานตัวนี้ความยาวเมตรห้าสิบและเมตรห้าสิบนะคะ แล้วก็ลึกแปดสิบเซนติเมตรแล้วก็มาจากเอ่อตรงนี้นะคะเอ่อเก้าคูณสิบแปดนิ้ว แต่ละตัวเนี่ยเก้าคูณสิบแปดนิ้ว ถ้าเป็นเซนติเมตรก็คือเอ่อยี่สิบสามคูณสี่สิบหกเซนติเมตรนะคะ แล้วก็ ความสูงของตัวฐานเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเซนติเมตรนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าจากพื้นบ้านไปถึงตัวตรงนี้นะคะ ก็จะสูงประมาณเอ่อเมตรกับแปดเซนติเมตรนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะคุณลูกค้า คืองานจริงๆเนี่ยสวยมากเลย ขนาดที่บ้านมีแล้วเนี่ยยังยังอยากจะซื้อไปเพิ่มเลยนะคะ คุณลูกค้าคะแล้วก็ เอ่อถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีแบบว่าพระเยอะๆนะคะ สามารถที่จะสั่งเพิ่มเติมได้นะคะ คือแบบว่าหมายถึงว่าเอาตัวเนี้ยออกมาข้างหน้าแล้วก็มีลูกหมูด้านหน้าอีกเป็นหมู่สิบสองหมู่ยี่สิบหมู่ยี่สิบแปดอะไรก็ได้หมดเลยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเราต้องการแบบแนวแบนๆเนาะแบนๆหมายถึงว่าออกมาข้างๆอย่างเงี้ยกี่ตัวอะไรจะเป็นหมู่อะไรก็แล้วแต่สั่งได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง แปด เจ็ด หก หนึ่ง เก้า นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณน้องวิพอมากแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ